ช่วงอร่อยแบบตวง สนับสนุนโดย น้ำผลไม้ชบา
ช่วงอร่อยแบบตวงวันนี้นะคะ Madame Tuang มีเมนูพิเศษสำหรับคนพิเศษที่สุดเพราะในเดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนของวันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะ Madame Tuang ก็เตรียมทำเมนูเพื่อให้คนพิเศษของ Madame Tuang ก็คือคุณแม่ของมาดามเองละค่ะ เมนูนี้ขอเรียกชื่อว่ารักขาวบริสุทธิ์ค่ะวันนี้ค่ะ Madame Tuang ก็ใช้วัตถุดิบที่เป็นสีขาวค่ะ ซึ่งล้วนแต่เป็นวัตถุดิบที่แม่ชอบมากๆค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมเต้าหู้ค่ะ เราจะเอาไปทอด อันนี้คือขาวแรกค่ะ ขาวที่สองก็คือขนมผักกาดค่ะ เราก็จะหั่นขนมผักกาดออกมาเป็นก้อนๆเช่นเดียวกัน เราจะใช้ไข่ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ ตีไข่แบบไข่เจียวนี่แหละค่ะ แล้วก็เอาขนมผักกาดเราชุบไข่ แล้วเดี๋ยวก็ลงไปทอดค่ะ ตรงนี้ได้แล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ เต้าหู้ ต่อไปเป็นขาวที่สองค่ะ ก็คือขนมผักกาด แล้วก็ชุบไข่ลงไปทอดเพื่อให้มีความหอมค่ะ ตอนนี้ก็เหลือปลา วันนี้เราใช้ปลากะพงขาวค่ะ ก็หั่นเป็นเต๋าเช่นเดียวกันค่ะ ปรุงรสค่ะ ด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ พริกไทยค่ะ เคล้าเข้ากันไว้ค่ะเจ้าหอยเชลล์เช่นเดียวกันค่ะ เราก็ใส่เกลือและพริกไทยค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะคลุกด้วยแป้งมันฮ่องกงค่ะ คลุกเอาไว้แบบนี้ ส่วนปลานี้ก็คลุกแบบนี้ค่ะ คลุกทิ้งไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลงทอดทีเดียวเลยค่ะ เอาละค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว ทอดเนี่ยสามารถใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วก็ทอดแป๊บเดียวค่ะ ปลาสุกสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วค่ะ เท่านี้ละค่ะ พอแล้ว เพราะว่าหอยเชลล์สุกเกินไปก็จะไม่อร่อยค่ะนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาทำซอสกระเพราค่ะ วันนี้ค่ะ Madame Tuang จะใช้พริกขี้หนูแห้งเพิ่มความเผ็ดค่ะ พริกขี้หนูสดค่ะ ตำไปเลยค่ะ ขอเพิ่มผักอีกเล็กน้อยค่ะ ผักในวันนี้ที่ใช้ค่ะ ก็จะเป็นกระเทียมยักษ์นี่แหละค่ะคุณผู้ชม เราหั่นแฉลบนะคะ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าสีแดง ตกแต่งเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม ส่วนแครอทนะคะคุณผู้ชม หั่นลักษณะเฉียงๆแบบนี้ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงค่ะ ใส่เจ้าแครอทลงก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะแครอทเนี้ยเดี๋ยวจะสุกยากกว่าต้นกระเทียมยักษ์ค่ะ กระเทียมยักษ์ที่ใส่ลงไปก็จะให้ความหวาน และอีกอย่างหนึ่งค่ะ กระเทียมยักษ์เนี่ยเข้ากับอาหารประเภทซีฟู้ดมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาผัดซอสกะเพราของเราค่ะ ใส่น้ำมันลงเล็กน้อยค่ะ ใส่พริกกระเทียมที่ตำไว้ลงค่ะ แล้วเราจะใส่ไก่ค่ะ โอ้โห กลิ่น ปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยค่ะซอสปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ พริกไทยเยอะๆค่ะ ใบมะกรูดค่ะ น้ำค่ะ เราจะใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดค่ะ ลงคลุกเคล้ากับเจ้าซอสกะเพรานี่แหละค่ะ พริกชี้ฟ้าลงค่ะ ใบกะเพราค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ เราก็โรยด้วยเนื้อปู เต็มจัดกระหน่ำเพื่อแม่โดยแท้ค่ะ ตกแต่งอีกเล็กน้อยด้วยกระเพรากรอบ แล้วก็มีพริกทอดกรอบแบบนี้ หวังว่าแม่คงชอบนะคะ เมนูรักขาวบริสุทธิ์จากใจลูก Madame Tuang ค่ะ และที่นั่งอยู่ข้างๆนี้นะคะ คุณผู้ชมคือคุณแม่ค่ะ ตรงเรียกว่าหม่าม้าค่ะ แม่ปีนี้เนี่ยอายุ
ค่ะอีกสองปีแปดสิบ
<laughs> ไม่ใช่สิบแปดอีกสองปีจะแปดสิบแล้วค่ะ วันนี้หม่าม้าเมนูที่หนูทำให้ค่ะ จะเป็นเมนูที่รวมทุกอย่างมาใส่วันนี้ ลองทานฝีมือลูกหน่อยนะ ลูกไม่ได้ทำกับข้าวให้กินนานหรือยัง
จำไม่ได้เลย นานจนจำไม่ได้เลย
ตั้งแต่ทำรายการใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ทำกับข้าวให้แม่ทานเลย แล้วก็ขอเสิร์ฟน้ำก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำทับทิม น้ำผลไม้แท้ของชบา กินแล้วสดชื่น
อืม ลูกคนนี้ตั้งแต่เด็กมันซ่าตั้งแต่เด็ก แก่ก็จะซ่าด้วยเอง
วันนี้หมดเลย แม่มีลูกกี่คนบอกคุณผู้ชมหน่อย
มีลูกสามคน ตวงเป็นคนโต ดื้อ
เป็นเด็กดื้อ
ไม่เคยฟังความเห็นของใคร
อืม
มั่นใจตัวเอง หักได้งอไม่ได้
ตวงเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปไหมหลังจากที่มีลูกแล้ว
นิดหน่อย
นิดหน่อยเองเหรอแต่จริงๆหนูว่ามากนะ
ไม่มาก
เพราะว่า หนูกลัวกรรมสนองกรรมไง เนื่องในโอกาสวันแม่เนี่ยจะต้องสารภาพบาปจริงๆค่ะว่าทำกับแม่มีวีรกรรมที่สร้างไว้เยอะแยะมากมายนิสัยไม่ดีเท่าไหร่
ไม่เราไม่วีรกรรมมาก ดื้อไปหน่อยนึง มีอะไรไม่ดีจะเตือน ไม่ มาม่าชอบคิดเอง
นี่นี่นี่เดี๋ยวกินหอยเชลล์เป็นหอยเชลล์ที่มาม่าซื้อมาจากญี่ปุ่นแหละ
เอาขนมยายอ่านยาย อร่อย
ลูกทำอร่อย
ใช่
เหมือนใคร
เหมือนพ่อเขา ตะกะ ลูกมันก็ตะกะ
หมดกัน เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เนื่องในวันแม่นะคะ ก็ขำๆค่ะกับ Madame Tuang ค่ะแหมเอาแม่มานี่เปิดเผยเรื่องราวหมดทุกอย่างเลยจริงๆเป็นธรรมเนียมของรายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์คค่ะ ต้องต้องถามว่าเมนูรักขาวบริสุทธิ์วันนี้มัน work หรือเปล่าคะหม่าม้า
Work ค่ะ
อุ้ยต้องทำแบบนี้
อ่า work ค่ะ อย่างนี้ใช่ไหม
work มากๆค่ะ
work แหม เหมือนบังคับให้พูดอะ work work work
เอา บอกไปเลยไม่ work ก็ได้ไม่ work ก็ได้อะ
work แล้ว
ค่ะวันนี้ก็เนื่องในโอกาสเป็นเดือนของวันแม่ค่ะหนูก็ขอมอบพวงมาลัยดอกรักดอกมะลิดอกกุหลาบแทนใจลูกถึงความรักที่ลูกมีกับแม่หนูขออโหสิกรรมมามาทุกอย่างในสิ่งที่ลูกเคยทำผิดพลาดทำให้แม่ไม่สบายใจทุกๆอย่าง
ไม่เป็นไร เอาโหสิแล้ว เอาโหสิแล้ว
หนูขอให้ มามามีอายุยืนมีสุขภาพแข็งแรงได้อยู่เป็นร่มโพล่มใสของลูกไปนานๆ
จ้า จริงๆแล้วนะคนเรานี่ทำความดีให้พ่อแม่นี่แหละคือพรของที่แท้จริงลูกนี่แหละให้ตัวเองเออมันความดีก็เหมือนเครื่องใส่ตัวให้ทำให้พ่อแม่ก็เหมือนกันก็พ่อแม่ก็ต้องพรให้พรอยู่แล้วนี่สร้างตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ทำให้มาม่ายังไงขอให้ตอบแทนกลับไปความดีนั้น ร้อยเท่าพันเท่า
ค่ะน้ำบริสุทธิ์อันนี้ลูกขอทดแทนคุณแม่ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนนานแล้วก็เป็นร่มโพล่มไทรที่มาม่าถามว่าชาติหน้าเราจะเจอกันไหมเจอกัน
นั่นไง
สัญญา แต่ว่าหนูไม่เป็นลูกแล้วนะ
อ่าแล้วจะเป็นแม่เหรอ
ใช่
เอา
เพราะว่ามาม่าทำให้หนูเยอะชาตินี้ชาติหน้าหนูจะเป็นแม่เพื่อทำคืนให้มาม่าบ้าง
อืม อ๋อโอ้
รักมาม่าที่สุด
อืม เหมือนกัน
สัปดาห์นี้ค่ะก็เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่ปิดเบรกด้วยน้ำตาค่ะแต่เป็นน้ำตาแห่งความรักแล้วก็ความบริสุทธิ์ที่มีให้แม่คนนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เช่นกันนะคะ Madame Tuang หวังว่าคุณแม่ทุกท่านในปีนี้ขอให้มีความสุขมีอายุยืนนานแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ Madame Tuang คิดว่าความกตัญญูเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายของคนดีค่ะช่วงหน้าค่ะ Madame Tuang ยังมีเมนูที่อร่อยมาฝากกันอีกค่ะรอสักครู่เดียวค่ะ
เตรียมพบกับ การทุ่มเทหัวใจครั้งยิ่งใหญ่ ที่ใส่ใจทุกรายละเอียด กับการเดินตามความฝัน เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่แห่งโลกอาหาร สัมผัสพร้อมกันสิงหาคมนี้ทองหล่อ สิบเอ็ด โรสแมรี่ by Madame Tuang
Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก